คนที่มั่นใจในตัวเองไม่ควรทำสามสิ่งนี้ ข้อหนึ่ง ไม่เสียใจต่อสิ่งที่เดินผ่านมา เพราะเรารู้ว่าสิ่งที่เคยผ่านมา มันก็ผ่านไปแล้ว เราก็แก้ไขอะไรไม่ได้อีกแล้ว ให้เรามองหาดีกว่าว่า เราได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งนั้น ข้อสอง ไม่จำเป็นให้ทุกคนมารักเรา เพราะไม่มีใคร perfect และเราไม่มีวันที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นเรารู้เราต้องทำอะไร และทำเพื่อใคร ก็พอแล้วครับ ข้อสาม ไม่อิจฉาความสำเร็จของใคร เราควรจะแสดงการชื่นชม ให้กำลังใจเขากับความสำเร็จที่เขาทำได้ แต่จงจำไว้อย่างนะครับว่าสำเร็จก่อนไม่ได้แปลว่าสำเร็จกว่า